วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2521 สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้นำเหรียญต่างประเทศมาให้ท่านรับชมครับ New Zealand 20 cent ปี 1980 ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 28.58 มิลลิเมตร น้ำหนัก 11.31 กรัม ทำไมผมแนะนำเหรียญนี้ ก็เพราะว่าเหรียญนี้สะสมแล้วสามารถซื้อขายได้ในราคาเบาๆ แต่ก็ยังดีกว่าเราทิ้ง เหรียญอลิซาเบธที่ 2 ปี 1980 ควีนอลิซาเบธที่ 2 นิวซีแลนด์ 1980 ขอบคุณสำหรับติดตามรับชม ไว้พบกันโอกาสหน้าในวิดีโอคราวต่อไป อย่าลืมกดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา สวัสดีครับ